เอ้ารับผิดก็พี่ตากล้องเอา
สวัสดีนะครับผม หาซื้อเครื่องสักตัวก่อน เอ๊ะ เจ๊อยู่ปะเนี่ย
โอนางรอง
เสกสรรครับเจ๊มาหรือยังสวัสดีครับ
เออ ไหนเนี่ยบอกเครื่องนี้ของเสกสรร
ครับมา
แล้วผมมายังไง
ยังอ่ะ
ยังใช่ไหม
ของผมวัดสิริ
เจ๊จะฟังเสียงด้วยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ ไม่ไม่ฟังเสียงอะแกบัตรมาสิ
ตายแล้ว
เดี๋ยวฉันจะสวมสิทธิ์ไปแล้วมันจะมาว่าฉันอีก
<laughs> ใครสวมสิทธิ์ อืม อ่าก็ตามนี้นะครับผมก็มาหาจัดสักเครื่อง แต่ผมสั่งเอาไว้แล้วแหละแล้วไม่รู้ว่าเจ๊เขาอ่ะมาได้ไงเนี่ย
ผมก็มาดูเครื่องสักตัว
จะมาเอาด้วย
ก็คือ
จะเปลี่ยนเครือข่ายอะ
มาดูไว้ก่อน
มาได้มาเล็งๆไว้อีกแล้ว
เล็งไว้จ้ะเพราะว่า
ให้ผมให้ผมให้ผมโอ้ตามไปสมคิดไม่ทันโอ้ตายแล้ว
ผมจะมา
จะเปลี่ยนค่ายจะเปลี่ยนค่าย
E จะมาเอาอี อาร์ พันห้าตามที่ทุกคนบอกผมมาไล่กดผมคิด
<laughs> พี่สมคิดมาเอาอะไรเอาอะไรไง
มามาดูเครื่องใหม่ครับ
มาดูเครื่องใหม่แล้ว
จะเปลี่ยน ร้อยร้อยยี่ห้า
อืม
เจ้าโลก เจ้าโลก
เจ้า โลก
ไปไปไปเจ๊มาแล้ว
ผมเจ๊เขาก็ยังยังไม่เอามาขายนะแต่ว่าผมสั่งเขาไว้ก่อนนะครับ เราคอยติดตามดูเผื่อที่จะเอามาขาย นะพี่สมคิดก็มาซื้ออะไรนะ
ตัวเมื่อกี้
ตัวเมื่อกี้นี่แหละ
ที่ผม
ตัวไหนล่ะเขายังไม่เห็นของผมเลย <laughs> คนละคนกันแล้ว
อ้าวลืม <laughs> เราคนถ่ายคนละคน
ปอกไง
บอกครับ
ปอกลูกสูบแหวน ชาร์ป
เจ๊
หรือเอาซัมซุง
ซัมซุง
<laughs> เอาซัมซุง
เห็นไหมล่ะเอาซัมซุง
ครับจวนเจ๊
เออ
บอกบอกลูกค้าด้วยว่าที่นี่มีขายครบ
ที่นี่มีขายทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบ
อืม ใช่ไหมเจ๊
อืม
<laughs>
รู้ว่าที่นี่ขายเยอะและถูกทุกยี่ห้อ
เดี๋ยวจะพาไปดูหลังร้านอีก
ครับ
คุณถามเดี๋ยวก็ท้อง
เดี๋ยวดูเครื่องผมก่อนรอดูเครื่องผมก่อน อุบอิบไว้ก่อนอย่าเพิ่งกดหนีไปไหนนะครับ
หลังร้านเนี่ย หลังร้านของเยอะ
นี่อะไรรถรถตัดหญ้า
โอ้มันต้องไปนั้นไอ้แซ่บนี้
อ๋อนี่นะครับข้างหลังร้านเครื่อง อ๋อนี่นะครับมีมีมาเครื่องเดียวนะเพราะว่าผมสั่งเจนะ ถ้าเกิดว่าท่านใด อ๋อมีเบอร์โทรผมไว้ด้วย
อืม
อ่าแล้วน้ำมันเครื่องยันมาโปรโมชั่นนี่เหรอเจ๊
นะ
เราจะเอาเอาพีเอแบ็ก
น้ำมันเครื่องอ่ะ
นี่มีมีมีรถเข็นอยู่เนี่ย
มันโปรโมชั่นเรื่องน้ำมันเครื่องยันมาเจ๊เลย
อ๋อ
ขึ้นไปประชุมมามันเป็นขึ้น
เดี๋ยวไปแกะกล่องฟังเสียงด้วยกันที่
โอ้ผมบอกให้เจ๊เอาสีน้ำเงินมา
หน้าร้านนะครับผม
ไม่เชื่อ
อะไรอ่ะ
อ๋ออยู่ฝั่งนี้
นี่เจ๊สนใจป่ะโอ้
โอ้ก้าวแรงแต่ว่าหนักเอาเรื่องนะครับ ไปรีวิวไปฟังเสียงด้วยกันนะครับผม
มีอะไรจะขายไหมเจ๊
เอส โอเค รับหน่อยพี่เอ รับหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวกิ้งตกไปนู่นอีก โอ้นั่นเนี่ย โอ้โห ข้อคดไปแล้วมั้งเนี่ย
โรงงานส่งมาใหม่แล้ว
ครับฝากไว้ก่อน แกะยังไงพี่สมคิด แกะเลยสิ
เอาหน้าร้านเลย
ไม่ต้องมีดล็อก
แกะตูดไง
เนี่ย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  จริง
อ๋อ นำมาลุ้นด้วยกันว่าเขาจะให้อะไรเรามาบ้างนะครับ ก็ราคาก็ไม่แรงนะครับ โอ้ ก็จะมีกล่องโฟมนะครับมาให้นะครับผม คู่มือการใช้งานนะครับฮิโนต้า แข็งแรงทนทานสู้งานหนักมีอะไรพร้อมทั่วประเทศนะครับอะไรเขาก็ใช้กับคูโบต้าได้กันหมดนะครับ สามารถใช้ได้เลย
เราเปิดปิดทางเหรอวะเนี่ย
เราต้องแกะตูดปะ
แกะตูดดิ
ก็แกะตูดดีกว่า
แกะตูดง่ายกว่าเชื่อดิ โอ้โหแม็กเต็มคอเป็นสิบตัวแล้วเครื่องใหม่เนี่ย
อืม
จับตั้ง อย่างว่ามาเล่นกันให้เหนื่อยแล้วกันเนี่ย
จับตั้งคืน
จับตั้งคืนก่อนเด้อ
เป็นขีดก่อนวะเนี่ย
ฮิโนต้า ที เอช ที เก้าห้า เอ็น ที นะครับผม
เป็นระบบ
เป็นระบบธรรมดา
ธรรมดาไม่ใช่เล็ก
เพราะว่าผมต้องการจะไปติดน้ำอยู่แล้วนะครับ ได้ไหม โอ้เสียดายหมดกล่องผม
ยก
ระวังนะ
อืมเอาดิยกดิ ไปไปไปครับไปนู่นเลย เอายก
อืม อืม
แค่นี้แหละเจ๊
อือ
อีเนี่ยไม่เอาเนี่ย
เอาสิ โอ้ไม่เอาแล้ว <laughs> เละไปแล้ว
เอามา
อีนี่เอาไหมเนี่ย
เอาสิแหม่
นี่อะไรเนี่ยอ๋อไดสตาร์ท
อ๋อลังเดี๋ยวผมก็ จะเอาไปด้วยนะครับ ผมเป็นคนชอบสะสม โอ้ให้อะไรมาเนี่ย
อัดข้าว
กระปุกข้าว
อืมเดี๋ยวจะแกะดูนะ
โอ้เป็นชุดเครื่องมือนะครับผม
เอา
มีฝาปิด
เฮ้ย
อ่า
ที่สำคัญ มีวินมาให้ด้วย
โอ้
นี่สี่
ให้วินหน้าสี่มาเลยนะครับ
เอาไม่มีบอกอีก สี่
น่าจะสี่
สี่หรือสี่ครึ่งเนี่ยสี่ อุดหนาตึ๊บหลวก
เออแต่ว่าวินหนามาก
มือนิ้วนิ้ว
หึ
นิ้วหนีบนิ้ว
หนีบนิ้ว
โอ้ปั๊มแดง
โอ้ปั๊มแรงดีนะครับ
ติดเลยไหม
เดี๋ยวก่อนสิ อ่าให้วินมานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวขอรีวิวก่อนเป็นชุดไดสตาร์ทนะครับ นี่นะ ตัวนี้ก็เอาไปเข้ากับขั้วแบตได้เลยนะครับ
เป็นมุกกลาง ถูกกลางไง
มือหมุนกลางใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
หมุนอีทีเราเลยนี่
อ๋อ เป็นมือหมุน อี ที นะครับผม นี่นะครับ สีสันก็สวยงามนะครับ
มีหมายเลขเครื่องป่ะดูเจ๊ ดูหมายเลขเครื่องนะ
หมายเลขเครื่องเขาก็ตอกเก้าห้ามาเลย แต่ว่าไม่ได้ตอกเป็นแบรนด์ของเขา
เป็นเป็น H อะไรป่ะ
ไม่มีไม่มีเฮด
เป็นตัวเลขเฉยๆ
เป็นตัวเลขเลย นี่นะครับฮิโนต้า
สเปคเครื่องเนี่ย
สเปคเครื่องก็
ปริมาณช่วงชักหกร้อยยี่สิบสอง
อืม ก็บอกสูบละ
กระบอกสูบกำลังสูงสุด สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที
ใช้ลูกเท่าไหร่พี่สมคิด
ไม่รู้อ่ะ
ดูกล้องก็เจ็ด
แกะดูแล้วอยากรู้อ่ะ
โอเค
นี่นะครับก็เขาก็จะมีกุญแจมาให้เลยนะครับ แล้วก็บิดตรงนี้เอานะ แต่ว่าวันนี้ผมจะเติมน้ำมันเครื่อง อ่านี่น้ำน้ำมันเครื่องที่เขาให้มานะครับของปตทนะครับ
อ่ะเติมเลยไหม
อ่ะเติมเลยพี่สมคิด
เอ๊ะวัด
จัดการให้หน่อย
ลองกันตรงนี้เลยเหรอ
อ่าตรงนี้เลยแหละ
ลงเลย
ลองกันหน้าร้านเลยนะ
เอาน้ำมันก็มีเนี่ย
ฮะ
อ่ะเดี๋ยวผมจะบอก
มีนิดเดียว
ใช่เหรอ
อืม
ร้านวุฒินะครับเผื่อมาจากต่างจังหวัดจะมากันไม่ถูกนะครับ
เราวิวถ่ายร้านข้างๆ
จะเอาจัดไปให้พ่อตานะครับ
เพราะเห็นว่าเขาสอนกิจ
เอาไว้ติดน้ำนะครับลากรถสลี่ก็ได้นะ
เยอะ สำหรับร้านวุฒินะครับ
เนาะ
เอากลวยไหม
อ่าเผื่อ
ฮะ
เอาครับ
เอาเอาอะไรเจ๊
เผื่อมากันจากต่างจังหวัดจะมาไม่ถูกนะครับ นี่นะครับผม
นี่นะ รูปทรงก็สวยงามนะครับ
แต่จะมีลูกพี่ใหญ่นะทำกุญแจอยู่นะตรงนี้ จะมาแลกก่อนที่ก่อนคิด
เออ ต่อไปก็เติมน้ำมันนะ ผมเตรียมน้ำมันมาด้วย
โอ้ หวยไหมเอา
กล้วยกล้วยกล้วย
โดล่านะ
อืม
บี สิบ สั่งสั่ง บี เจ็ด ได้ บี สิบ
ตอนทำการเกษตร
เติมน้ำให้ผมด้วย
สำหรับเครื่องบิ๊กแล้วก็เครื่องตัดหญ้าเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับ
ขอซื้อน้ำสักขวด
เครื่องฉีดยาก็มี
น้ำสามลิตร
ได้ข่าวว่า
เออนั่นน่ะน้ำประปา
ได้แล้ว
จากพิโลกก็มาซื้อใช่ไหมเจ๊มานี่
นะ
แต่ลูกค้าจากพิโลกก็ซื้อเยอะครับ
มา
อ๋อเติมไปประมาณหกลิตรน้ำมันก็จะประมาณนี้นะ
แม่ชอบใจรถวินด้วยเนี่ย
เนาะ
แถมครบเลยอ่ะแบบ
พร้อมใช้งานอืม
ใช้ได้งานได้เลยอ่ะ
มี มีอะไรวะ
วินเนี่ยก็หลายร้อยนะสองสองสามร้อยแต่ว่าอันนี้มันหนานะ
สายแบตเตอรี่เสร็จเลย
หนักตึ้งเลยอ่ะอืม
ดูสายเขาทำให้พร้อมเลยอ่ะเออราคาดีนะ
น่าน่าจะแพงกว่าวินที่ซื้อตามท้องตลาดนะเพราะว่ามันหนานะ
มันหนาจับลึกเลยอ่ะ
เออ จับมีน้ำหนักมากเลย
สองขวดก็พอแล้วมั้งเท่าไหร่พอ
พอครับสามลิตร แต่ว่าเขาไม่ได้แถมน้ำยาหล่อเย็นมาให้นะผงกันสนิมเดี๋ยวผมไปจัดการที่บ้านนะครับ ที่ว่าผมชอบในแบรนด์นี้เพราะว่าเขาอยู่กับ คนไทยมานานนะครับเพราะว่าเขามี <coughs> พวกเครื่องยนต์หลายๆเครื่องเครื่องบิ๊กเครื่องอะไรเขาก็มีนะเจแบรนด์นี่ เขามีโอเคเร่งเครื่องหน่อย เพราะเขามี
หันหน้ามาหน้าสิ
เสียงเฟืองนิ่มไหม โอ้
ก็นิ่มดีแหละ
นิ่มนะครับ
เฮ้ยนิ่ม นิ่มนิ่ม
เออว่ะ แม่ไม่มีผิดหวังอีกแล้วนี่ แม่เสียงท็อป
อ่ะก็ดังไงโมล่าเลย
โอ้
ก็ดังเหมือนโมล่าเลย
เปิดไฟหน่อยสิเปิดไฟหน่อยเปิดไฟข้างหลัง โอ้ไฟสว่างมาก
โอ้มันเป็นหลอดเลยนะ
โอ้ไฟแจ้งมากเลยนะครับเนี่ยเราลองหันมาดูหน่อย โอ้นี่นะครับ แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะ โอ้นิ่มดีจังเลยอ่ะ
ปลาแมกกาชอนเนี่ย
ฮะ
ปลาแมกกาชอน
นี่นะครับฮิโนต้า โอ้โดนใจนะครับสวยๆ อาจจะต้องรันทิ้งไว้สักนิดนะครับอ่ะลองเร่งสักนิดได้ไหม อีกสักนิดได้ปะ โอ้พอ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  ฮะ คันเร่งค้างยังไม่ได้ตั้งหรอกเออ ลองต๊อกเบาหน่อย ลองต๊อกเบาสุดหน่อย เออเสียงนิ่ม มากเลยนะครับ สุดยอดเลย
โอ้มีควันด้วย
โอ้
ก็อย่างนี้แหละ
มันยังไม่อันนี้
เครื่องยังไม่เข้าที่
อืมเครื่องมันยังไม่เข้าที่
ถ้าเครื่องใหม่อย่างนี้ตัวโตต้าแกะกล่องมาอย่างนี้เลย
โอ้นี่นะครับ ไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
บอกว่าความน้ำมันมา
นี่นะครับเร่งเดินเบาขนาดนี้แล้วนะ โอ้ไม่มีดับนะนึกว่าแต่จะดับ
น่าจะดับแล้ว
ดับแล้วเนี่ย เร่งขึ้นหน่อยโอเคโอเคอืม
พอพอเดี๋ยวยกไม่ได้ร้อน
โอเคเออเดี๋ยวมันร้อนนะครับ
เอาแล้วน็อตนี่เขาไม่แถม
แต่ว่า
มีในถุง
มีมีมีเอาเป็นว่าผมพอใจมากเลยนะครับเพราะว่าผมก็เล็งไว้นานก็เลยสั่งไปนะครับอ่าถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็อาจจะต้องรอหน่อยนะเจ๊
ไม่ต้องรอมีถ้าเก้าห้าเขามีเลย
โอ้เก้าห้ามีมาเลย
ได้
อ๋อเผื่อเผื่อว่าต้องการนะติดต่อได้ไหมล่ะ
ติดต่อร้านวุฒิ
อ๋อติดต่อร้านวุฒิกลการพิจิตรก็ได้ครับ
ติดต่อเจ๊
search หาใน Google ก็ได้นะครับพิมพ์มาก็เจออยู่นะจะมีเบอร์โทรอยู่ในนั้นนะแล้วก็แผนที่นะปักหมุดมาได้เลยนะครับผม ถ้าต้องการก็ มาหาเจ๊ได้หรือว่าโทร สั่งไว้ก่อนก็ได้นะครับเอาเป็นว่าความพอใจของผมก็ ผมให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าผม
บ้า ร้อยก็ร้อยเลย
เล็งเล็งมานานแล้ว <laughs> เหมือนทองยังไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทองมีแค่เก้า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 
ผมให้พันเปอร์เซ็นต์
โอ้
ของใหม่
อืมของใหม่นะ
ก็ต้องอย่างนี้แหละ
โอเคนะเพราะว่าผมดูมาก็ศึกษามาก็สามสี่ปีแล้วเนาะ เพราะว่าเขาก็มีมานานนะแบรนด์นี้นะฮิโนต้านะครับ ครับเป็นว่าโอเคนะเพื่อนๆก็ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปวิ่งให้ดูแล้วก็ไปติดน้ำให้ดูนะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ